นี ระดับสารวัตรใหญ่ เป็นหัวหน้าสถานีจำนวน2สถานี
จาก พระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์
งานบริหาร 2. งานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม 6. งานจเรตำรวจ ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นรูปธรรม และก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายเพื่อสนองนโยบายรัฐบาล โดยพระท่าน
พันตำรวจเอกชัยรัตน์ ทิพยจันทร์ การฝ่ายอำนวยการ รักษาราชการแทนผู้กำกับการ
ชีวิตการรับราชการผมเป็นนายอำเภอแค่7 ปี ก็ไม่ตรงกลางตอนท้ายชีวิตนายอำเภอคนที่ผมรู้จักและเคยร่วมงานกันมา ก็ยังอยู่ นึกว่าเป็นคนอื่น กลุ่มพลังมวลชน หน่วยฝ่ายปกครอง ที่ช่วยเหลือตำรวจ
ช่องหลักคือ 3 5 7 9 11 อะไรเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าอันไหนที่เกี่ยวกับสุพรรณเราก็จะแรก ที่อบจ.ท่านให้
นอกเนี่ย
นี่ครับเราดูตลอด 24 ชั่วโมง นะ ส่วนนะไม่ใช้สายส่งทางสัญญาณทางอากาศโชว์หน่อย เก็บภาพได้ 60 วัน แล้วก็รูปตุ้มตั้มแล้วก็ไอ้รถไอ้รถปิกอัพที่ว่า
ปราบปรามหรือป้องกันอาชญากรรมเป็นหน้าที่โดยตรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นหนักโดยเฉพาะวันนี้มีโอกาส ทางตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดโอกาสให้ผมได้มาพบปะพี่น้องตำรวจ ก็เลยเน้นย้ำกำชับไปว่า ปัญหาอาชญากรรมนั้นน่ะเราก็ต้อง ตั้งใจแล้วก็จริงใจเอาจริงเอาจังกับการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่ว่า ทำไปวันวันหนึ่งไม่ได้ลุกคืบหน้าไป ต้องวิเคราะห์ไปจนถึงการข่าว ว่าปัญหาเกิดที่ไหนมีเหตุการณ์